อ่าต้นข้าว
สวัสดีครับอาจารย์ตุล
อ่าสวัสดี
ช่วงนี้ผมเข้าสมา
เนี่ยตอนนี้ ในรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเลยนะเออเป็นหนุ่มแล้ว
ธิ
เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ผมเข้าสมาธิได้เร็ว สักแต่ว่าตลอดทั้งชั่วโมง จิตเสมอกับอากาศนาน เห็นจิตคิดกับจิตไม่คิด ผมต้องทำยังไงต่อเพื่อที่จะพัฒนาต่อครับ
อ่ะดูดูด้วยความเข้าใจอย่างนี้นะว่าถ้าไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยเมื่อกี้ลุงเห็นนะว่า มันมีอยู่สองลักษณะของความคิด ความคิดในแบบที่ผ่านเข้ามาแบบสุ่มๆ ที่ ต้นข้าวเริ่มเห็นจริงๆแล้วว่ามันเป็นอะไรบางๆมันเป็นสภาพธรรมที่ปรากฏนะไม่มีไม่มีมวลหนาแน่นแล้วก็ ไม่ให้ความรู้สึกว่าเป็นความคิดของเรา มันเป็นแค่อะไรเบาๆที่ผ่านมาแล้วหายไปเหมือนสายลมแสงแดด ก็ความคิดอีกแบบหนึ่งมันจะหนาๆขึ้นมาแล้วมีตัวต้นข้าวอยู่ นะไอ้ตรงที่มันหนาๆเนี่ยบางทีมันชวนคิดชวนนึกอะไรอย่างเช่นทำยังไงจะก้าวต่อไป นะตัวนี้มันก็จะทำให้เกิดอาการชะงักของจิต จากจิตที่เดิมมันรู้แบบแผ่ เสมอกันกับอากาศกลายเป็นจิตที่มันมาหมกมุ่นอยู่ตรงกลางเนี่ยนะว่ามันมีอาการตรึกนึกต่อว่าเอ๊ะจะต้องไปยังไง ไอ้ตรงนั้นแหละ เอาตัวนี้ก่อนเลย ตอนที่เรารู้สึกว่าความคิดมันกลับมากระจุก กระจุกอยู่ในอกในใจ นะตอนนั้นเราจะรู้สึกว่ากลางอกมันไม่เปิดโล่งเหมือนเดิม และในหัวนะมันก็จะมีอะไรคล้ายๆกับว่านิ่งๆแคบๆเข้ามา มันไม่ปลอดโปร่งแล้วก็ไม่เปิดกว้าง เราเห็นถึง เหยื่อล่อของจิตนะคือความคิดชนิดที่นึกว่ามันมีการพัฒนาต่อได้เดี๋ยวนี้ ถ้าคิดว่ามีการพัฒนาต่อได้เดี๋ยวนั้นเนี่ยแล้วจิตมันสะดุด แล้วก็หยุดอยู่กับความคิดแบบนั้นปุ๊บ ให้มองให้บอกเนี่ยจำคำ keyword ของลุงวันนี้นะก็คือว่านั่นแหละตัวกับดัก นั่นแหละตัวเหยื่อล่อให้จิตไม่ไปต่อนั่นแหละตัวที่เรียกว่านิวรณธรรมนะหรือว่าวิจิกิจฉาข้อห้าของนิวรณธรรมนะก็คือตัวถ่วงไม่ให้สติมันเจริญขึ้น มันมันดึงเรากลับมาคิดใหม่ นะแล้วถ้าต้นข้าวเข้าใจอย่างนี้แล้วเห็นอาการสะดุดเห็นเป็นเพียงอาการสะดุดชนิดหนึ่ง นะมันจะไปต่อ จิตเนี่ยมันจะเห็นว่าความคิดที่อยากพัฒนาเนี่ยนะมันเป็นแค่ก้อนอะไรก้อนหนึ่ง ที่มันดักไว้ขวางทางไว้ แล้วแป๊บหนึ่งนะที่ มันถูกสติจับได้ได้ทัน มีความความรู้เท่าทัน ไอ้ก้อนนั้นมันจะค่อยๆสลายตัวไป แล้วบอกว่าไอ้ที่มันจะต้องทำต่อเนี่ยคือรู้นั่นแหละรู้ให้ทันไอ้ความคิดชนิดนี้ จำไว้ว่าความก้าวหน้า จะไม่เกิดขึ้น จากการที่เราคิดพัฒนา หรือว่าคิดเอาอะไรต่อแต่ถ้าหากว่าเราเห็นนะว่าขันธ์ห้ามันสักแต่แยกตัวออกจากกันนะมีหัวตัวแขนขามีใจเสมอกันกับอากาศว่างนะรู้สึกว่าความคิดเนี่ยมันเป็นอะไรลอยๆลอยมาแล้วลอยไปอยู่เรื่อยๆบางทีมันอาจจะต่อเนื่องกันเป็นเดือนๆนะกว่าที่มันจะถึงจุด ที่จิตเนี่ยมันเกิดความก้าวหน้าขึ้นมาเอง จากการเห็นซ้ำๆนั้น นะต้นข้าวมาถึงจุดที่บอกตัวเองว่าเราต้องเห็นซ้ำๆมันไม่มี อะไรที่มันลัดทางมันไม่มีอะไรที่จะพาเราเนี่ยนะไปเข้าถึงมรรคผล ได้เท่ากับการสะสมไปเรื่อยๆหรือมีตัววิริยะนะมีตัวกำลังคือความต่อเนื่องความเพียรต่อเนื่องเนี่ย นะมันต้องมันต้องไปต่อแบบไม่มีอาการสะดุดหรือถ้าสะดุดขึ้นมาต้องมีสติเท่าทัน นะเข้าใจนะ
ครับ
นะมันมาถึงความเบาตรงนี้ได้แล้วทำให้ต่อเนื่องนะแล้วจิตทั้งดวงนั่นแหละที่มันสะสมกำลังแล้วมันถึงจะมีความพร้อมที่จะ ทิ้งอุปาทานได้มันไม่มีทางลัดอื่น นะต้องสะสม
ครับ
เข้าใจทั้งหมดนะ
ครับเข้าใจครับ
นะโอเค
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
มีอะไร อ่ะโอเคต้นข้าว อันนี้ปีนี้สิบสองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ โอเคนะอนุโมทนานะต้นข้าว อนุโมทนากับพ่อเอดด้วย อ่ะ ท่านต่อไปครับ